ประชุม COP ยี่สิบเจ็ด กันบ้างจำกันได้นะครับ ปีที่แล้ว COP ยี่สิบหก ที่กลาสโกว์ครั้งนี้ครับการประชุมเขาเรียกว่านะครับ Corporation of Parties นะครับ Conference of Parties ก็คือบรรดาภาคีที่จะช่วยกันลดโลกร้อนครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ จัดขึ้นที่เมืองชาอัลเชคซึ่งก็เป็นเมืองที่อยู่ในอียิปต์นะครับ อยู่ตรงบริเวณคาบสมุทรไซนายหันหน้ามองไปด้านทางด้านขวาก็จะเจอซาอุดิอาระเบียเลย ครั้งนี้ก็จัดขึ้นก็เริ่มต้นไปแล้วนะครับ วันที่ หก พฤศจิกา หก พฤศจิกายนนี้ Global Times สื่อทางการจีนรายงานแบบนี้ครับบอกว่าการประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะเน้นไปที่ตรงไหนครับ ความมุ่งมั่นของประเทศอุตสาหกรรมร่ำรวยในการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อน และขอให้ประเทศที่ร่ำรวยครับ ให้เกียรติคำมั่นสัญญาที่พวกเขาเคยให้เอาไว้ ในการจัดหาเงินทุนนะครับ ให้กับประเทศกำลังพัฒนาในเรื่องประเด็นสภาพอากาศ เราคงจะได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือ capacity building อยากให้ประเทศที่รวยนั้นช่วยเหลือเสริมสร้างศักยภาพให้กับประเทศที่อาจจะมีฐานะไม่ดีเท่ากับประเทศร่ำรวยนี่แหละครับ ผู้เชี่ยวชาญจีนออกโรงเตือนนะครับบอกว่าประเทศร่ำรวยเนี่ยควรลงมือจริงจังตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วความพยายามระดับโลกในประเด็นเรื่องสภาพภูมิอากาศจะตกอยู่ในสภาวะที่อันตรายและร้ายแรง ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญยังบ่งชี้นะครับว่าความร่วมมือทางด้านสภาพอากาศระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นต้องล้มเหลว อันนี้สื่อทางการจีนบอก เนื่องจากรัฐบาลกรุงวอชิงตันเพิกเฉยต่อผลประโยชน์ที่มีอยู่ร่วมกัน มุ่งใช้การแก้ไขปัญหาด้านสภาพอากาศเป็นอาวุธในการปราบปรามจีน ด้านผู้สังเกตการคาดการณ์นะครับว่าการเจรจาเรื่องสภาพอากาศระหว่างจีนกับสหรัฐไม่น่าเกิดขึ้นในเวลานะครับในการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ เว้นเสียแต่ว่าสหรัฐจะจัดการกับมาตรการที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้กับจีนอย่างเหมาะสม รายงานยังบอกนะครับว่าสหรัฐเป็นพันธมิตรที่ไม่น่าเชื่อถือ ก็จะบอกคำว่ารายงานคือของ Global Times ทางการจีนนะฮะ บอกว่าสหรัฐเป็นพันธมิตรที่ไม่น่าเชื่อถือในการแก้ไขปัญหาสภาพอากาศภูมิอากาศโลก เพราะมีแนวโน้มนะครับว่าสหรัฐนั้นจะยกเลิกคำมั่นสัญญาเกี่ยวข้องกับ climate change ถ้าผลการเลือกตั้ง midterm election ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้และวันพุธตามเวลาสหรัฐคือ แปด และ เก้า พฤศจิกายนนั้น เกิดออกมาพลิกครับ กลายเป็นว่า Republican กลายมาเป็นเสียงส่วนใหญ่เลยนะครับในสภาคองเกรสนะครับทีนี้การประชุมสุดยอดภาคีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เรียกกันว่า COP ก็คือ Conference of Parties นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในครั้งนี้ก็คือครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว เกิดขึ้นที่เมืองเมืองตากอากาศที่มีชื่อว่าชาอัลเชคอย่างที่ได้บอกไปแล้ว อยู่ตรงทะเลแดงเลยนะครับ ใครเห็นสภาพสมุทรไซนายใกล้ๆกันกับช่องแคบ คลองสุเอซนะครับ ท่านก็คงจะเห็นนะครับว่าชาอัลเชคก็อยู่ปลายสุดเลยของคาบสมุทรไซนายทางตอนใต้นะครับ โดยที่ครั้งนี้สโลแกนเขามีชื่อว่าคำนี้เลยนะครับ Together for Implementation ร่วมกันเพื่อทำให้ได้อย่างเป็นมรรคเป็นผล เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่นักวิทยาศาสตร์มองว่าเป็นโอกาสในการก้าวไปสู่ความมุ่งมั่น ที่จะแก้ไขปัญหา climate change ได้นะฮะ นอกจากเรื่องความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาสภาพโลกร้อนแล้วที่ประชุมยังมีการหารือนะครับว่าประเทศรวยควรชดเชยประเทศยากจนที่เสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยหรือไม่รวมถึงการจัดหาเงินทุนที่ตอบสนองต่อการสูญเสียและความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงการมุ่งเน้นในการจัดการความสูญเสียและความเสียหายที่เกิดขึ้นทีนี้รายการของ To Do List รายการที่คุณต้องทำอันดับต้นๆคือเงินสมทบครับจำนวน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ที่บรรดาประเทศพัฒนาแล้วสัญญาเอาไว้นะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ช่วยให้โลกกำลังพัฒนานะครับลดการปลดปล่อยมลพิษก๊าซเรือนกระจกคาร์บอนไดออกไซด์ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยแต่เดิมนั้นจะต้องส่งมอบเงินก้อนนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ไปแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้เหมือนยังไม่ได้ส่งมอบจีนเองเขาก็เลยได้โอกาสนี้ในการบอกว่าคุณสัญญาตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้ว สิบเอ็ด ปีต่อมาคุณก็ยังไม่ได้ส่งมอบก็ต้องดูแล้วครับว่าการประชุมในครั้งนี้จะออกมาแล้วจะมีคอมมิชเมนต์อะไรจะเปลี่ยนอะไรและจะส่งผลอะไรต่อประเทศไทยในฐานะที่เราเป็นหนึ่งใน Conference of Parties เหล่านี้ด้วยนะครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ